ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้จะพาทุกคนค่ะมาชมบ้านสวยๆอีกสักหนึ่งหลังนะคะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นครึ่งนะคะสไตล์อังกฤษนะคะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านการเคหะเซฟวันอำเภอเมืองโคราชเรานี่เองนะคะอยู่ใกล้ๆกับตลาดการเคหะนะคะตลาดเซฟวันรับรองนะคะเดินทางสะดวกสบายและหาของกินง่ายด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ นี่ค่ะภาพที่เห็นนะคะก็คือเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นครึ่งนะคะอยู่ที่หมู่บ้านการเคหะเซฟวันอำเภอเมืองโคราชเรานี่เองค่ะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดการเคหะนะคะเดินทางสะดวกมากนี่ค่ะเราเดินเข้ามาข้างในบริเวณบ้านก็จะเห็นนะคะเป็น ตรงนี้จะเป็นชั้นเขาเรียกว่าเป็นข้างล่างนะคะสูงนะคะใต้ถุนก็สูงเลยแล้วก็ฝั่งโน้นนะคะที่เห็นจะเป็นโรงจอดรถนะคะด้านนอกตัวบ้านจอดรถได้2คันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำนะคะเล็กๆสำหรับลูกเด็กๆเนี่ยก็สามารถว่ายน้ำได้อย่าง สบายใจในหน้าร้อนนะคะฝั่งนี้นะคะที่มองเห็นเป็นใต้ถุนเนี่ยก็สามารถจอดรถได้อีก1คันนะคะบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะเป็น2ชั้นครึ่งเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นครึ่งนะคะสไตล์อังกฤษ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเนื้อที่54ตารางวาประกอบด้วยนะคะ5ห้องนอนแล้วก็4ห้องน้ำนะคะที่เห็นนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะมีเป็นตู้แบบนี้ให้นะคะแล้วก็จะมีเป็นซิงค์ล้างจานให้พร้อมนะคะ เมื่อเปิดประตูออกมาข้างด้านนอกนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนซักล้างนะคะหรือจะไว้สำหรับนั่งกินลมชมวิวเย็นๆข้างนอกตัวบ้านก็ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมองเห็นเป็นรั้วรอบขอบชิดรอบบ้านเลยนะคะ ค่ะแล้วก็บริเวณใกล้ๆกันก็จะเป็น ส่วนของห้องน้ำนะคะด้วยค่ะ1ห้องนะคะ นี่ค่ะเราก็จะมองเห็นเป็น เห็นแบบว่าทางเดินเป็นบันไดเล่นระดับนะคะเพื่อเชื่อมไปยังบริเวณห้องต่างๆนะคะเดี๋ยวเราก็ ไปดูในส่วนของแต่ละห้องกันนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นเป็นห้องนอนนะคะตรงนี้ค่ะ สำหรับครอบครัวนะคะไหนที่ต้องการมีห้องนะคะไว้สัก5ห้องในก็แนะนำหลังนี้ได้เลยนะคะ และก็จะเป็น ห้องรับแขกนะคะคือเป็นห้องโถงตรงนี้นะคะไว้สำหรับรับแขกได้ค่ะ แล้วก็จะมองเห็นวิวข้างนอกด้วยนะคะห้องนี้ค่ะ วันหนึ่งนี่สมมติว่า เดินเนี่ยอาจจะไม่ทั่วทุกห้องนะคะเพราะว่าห้องค่อนข้างเยอะนะอันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเปิดประตูนะคะห้องนอนเนี่ยออกไป ข้างนอกได้นะคะ นี่ค่ะก็จะมองเห็น รอบบ้านนะคะ รั้วรอบขอบชิดเลยทีเดียว ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ห้องนอนใหญ่นะคะตรงด้าน โซนของหน้าบ้านนะคะห้องนอนนี้ก็เป็นห้องนอนที่มีระเบียงด้วยนะคะอยากจะเปิดนะคะออกมาชมวิวทิวทัศน์ด้านนอกบ้านนี่ก็สามารถ เปิดรับลมเย็นๆได้เลยนะคะนี่ก็จะเห็นบริเวณลานหน้าบ้านก็กว้างเลยทีเดียวนะคะ
Okay.
บริเวณมี ที่จอดรถมีที่กลับรถอะไรพร้อมเรียบร้อยเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ห้องนอนนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นห้องน้ำนะคะพร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะเป็นห้องนอนด้านหน้าที่มีระเบียงเหมือนกันนะคะมีห้องน้ำในตัว นะคะ ส่วนเราเดินออกมาทางด้านนอกนะคะก็จะมีห้องน้ำนะคะอีกห้องนึงด้วยค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะทางด้านชั้นหนึ่งของบ้านค่ะ
Okay.
หากท่านใดมีความสนใจนะคะอยากจะนัดชมบ้านนะคะก่อนเพื่อ ประกอบการตัดสินใจก็สามารถนัดชมได้เลยนะคะ ติดต่อกับผู้ที่ให้คลิปวิดีโอนี้กับท่านนะคะ ส่วนรายละเอียด
Okay.
อื่นๆนะคะ จะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถนัดชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ